อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือนะครับคลิปนี้นะครับก็คือพี่จะพูดถึงโอกาสนะครับในการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารของน้องๆทุกคนนะครับ โอกาสเนี่ยในการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารของน้องๆเนี่ยนะครับก็คือจะอยู่ในช่วงอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีนะครับ ช่วงอายุเนี่ยสิบหก จนถึง สิบแปด ปีนะครับช่วงนี้ ช่วงอายุถึง สิบหกถึงสิบแปด ปี ถ้าตามระเบียบการนะครับก็คือปีหน้าเนี่ยน้องจะเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับนักเรียนเตรียมทหารนทท รุ่นที่ หกสิบสี่ นะครับนททรุ่นที่ หกสิบสี่ นะครับก็คือจะสำหรับ น้องนะครับที่เกิดพศ สองห้าสี่หกถึง สองห้าสี่แปด นะครับนะปีหน้าจะเป็นน้องที่เกิดพศสองห้าสี่หกถึงสองห้าสี่แปดนะครับแล้วก็ ต้องจบม สี่ นะครับต้องจบม สี่ ก่อนนะครับถึงจะมีสิทธิ์สอบได้ สำหรับไทม์ไลน์เนี่ยครับพี่ทำไทม์ไลน์ให้ดูคร่าวๆนะครับน้องจะได้มองเห็นภาพนะว่าโอกาสในการเตรียมตัวของเราเนี่ยสำหรับสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยนะมันมีอยู่แค่สองครั้ง โอกาสที่จะสอบได้นะครับแค่สองครั้งเท่านั้นถ้าเกิดว่าคนที่โชคดีหน่อยเกิดปลายปีนะครับก็จะสอบได้ถึงสามครั้งแต่คนส่วนใหญ่เลยนะก็จะสอบได้แค่สองครั้ง นะครับก็คือตอนที่จบม สี่ นั่นเองอ่าอย่างที่พี่บอกไปแล้วนะครับอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือนะครับก็คือโอกาสในการสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารของเราเนี่ยนะครับอย่าให้มัน หลุดลอยไปนะครับไหนๆก็มันเป็นความฝันของเราแล้วบางคนเป็นความฝันตั้งแต่ตอนเด็กที่อยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจ นะครับจงรักษาความฝันนั้นไว้ทำให้ความฝันน่ะมันทรงพลังมันมีพลังแล้วก็ทำให้มันเป็นความเป็นจริงนะครับทำให้มันสำเร็จอ่า พี่จะบอกเลยนะครับว่าคนที่สอบติดเตรียมทหารตั้งแต่ปีแรกเนี่ยคือจบม สี่ ปุ๊บอายุสิบหกแล้วไปสอบแล้วติดปีแรกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะมีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่สอบติดตั้งแต่ปีแรกนะครับแล้วก็คนที่ สอบติดครั้งที่สองนะครับก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างพี่เหมือนกันนะพี่ก็สอบติดในครั้งที่สองนะครับปีแรกพี่ก็สอบไม่ติดเลยสักเหล่านะครับแล้วก็สอบติดครั้งที่สองนะครับก็คือ อ่าแล้วก็พี่จะบอกให้นะครับประเภทคนที่แบบสอบติดตั้งแต่ปีแรกเนี่ยก็คือจะเป็นพวกที่แบบเหมือนเก่งมาตั้งแต่สมัยประถมมัธยมต้นอะไรแบบนี้สมัยประถมก็จะสอบได้ที่ต้นๆเลขตัวเดียวของห้องพอขึ้นมาระดับมัธยมก็จะเป็นน้องที่แบบได้ส่งไปเข้าแข่งขัน นะความรู้ทางด้านวิชาการต่างๆหรืออาจจะถึงขั้นแข่งขันระดับโอลิมปิกถ้าสมัยก่อนมันก็จะมีคณิตศาสตร์โอลิมปิกฟิสิกส์โอลิมปิกฟิสิกส์โอลิมปิกนะครับอยู่ห้อง gifted อยู่ห้อง smart อะไรแบบเนี้ย นะครับก็จะเนี่ยเป็นพวกที่สอบติดตั้งแต่ครั้งแรกเลยแต่เกิดว่าเป็นคนทั่วๆไปนะครับที่พื้นฐานไม่ได้ดีอะไรไม่ได้เก่งนะครับแต่มีความมุ่งมั่นมีความขยันมีความตั้งใจก็จะสามารถสอบติดได้ในปีที่สองเหมือนกันนะครับแล้วก็ เนี่ยเราจะดูไทม์ไลน์นะครับ นะถ้าเกิดว่าน้องอยากที่จะประสบความสำเร็จอยากที่จะสอบติดเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยน้องจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ นี่ช่วงอายุนี้คืออันนี้คืออายุนะครับนะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับน้องต้องเตรียมตัวตั้งแต่อายุสิบสี่ จนถึงสิบหก นี่ครับช่วงนี้ นะครับ เตรียมตั้งแต่สิบสี่จนถึงสิบหกคืออายุสิบหกน้องจบม สี่ อายุสิบห้าน้องจบม สาม อายุสิบสี่น้องจบม สองนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยนะที่สอบติดเตรียมทหารจะเตรียมตัวตั้งแต่อยู่ม สอง นะครับตั้งแต่อยู่ม สองแล้วนะก็คือจะมีเวลาเตรียมตัวเนี่ย นะก็คืออายุสิบสามเนี่ยนะครับก็คือจบม หนึ่งจบม สองจบม สามจบม สี่ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างพี่เนี่ยนะพี่จะเตรียมตัว อันนี้จากประสบการณ์ของพี่นะพี่เตรียมตัวตั้งแต่อยู่ม หนึ่งนะครับก็คือตั้งแต่อายุสิบสาม นะ นะครับแต่น้องส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาเตรียมในการเตรียมตัวสองปีนะครับก็คือ จบม สองกับจบม สามแล้วคือพอจบม สี่ปุ๊บเนี่ยน้องจะพร้อมสอบเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องอยากจะทำให้โอกาสเนี่ยนะมัน ในการสอบติดเนี่ย มันเพิ่มมากขึ้น มันขึ้นอยู่กับมันแปรผันตามระยะเวลาที่เราเตรียมตัวนะพี่เห็นผู้ปกครองหลายคนนะวางแผนให้เตรียมตัวตั้งแต่ป หก โหแบบดีมากๆเลยอันนี้ก็คือโอกาสที่จะสอบติดเนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยบางคนเตรียมตัวตั้งแต่ม หนึ่ง นะครับม หนึ่ง ม สองเนี่ยถือว่าเร็วมากๆถือว่าเป็นช่วงเวลาในการเตรียมตัวที่ดีมากๆนะครับ นะถ้าเกิดว่าอย่างพี่เตรียมตัวตั้งแต่ม หนึ่งใช่ไหมนะม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ จบม สี่เนี่ยสี่ปีเต็มๆนะครับ มันก็จะทำให้โอกาสในการสอบติดน้องเนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นอ่าแล้วน้องดูในกล่องตรงนี้นะครับนะ อันนี้คือจบมสองจบมสามจบมสี่ถ้าเกิดคนที่เตรียมตัวตั้งแต่ตอนจบมสองหรือว่าก่อนมสองได้ยิ่งดีนะครับหรือเตรียมตัวตั้งแต่ขึ้นมสองเลยนะครับสิ่งที่ควรจะต้องอยู่ในกล่องกล่องนี้ก่อนที่น้องไปสอบเนี่ยนะครับน้องต้องรู้นะคือหนึ่งนะครับรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไงบ้างนะครับสองคือน้องจะต้องวางแผนในการเตรียมตัวพอรู้แนวทางแล้ววางแผนนะครับข้อสุดท้ายลงมือทำนะครับนะจะต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็วางแผนแล้วก็ลงมือทำนะครับหลายคนอชอบพลาดในขั้นตอนสุดท้ายคือรู้ว่าต้องทำอะไรนะครับรู้ว่าต้องอ่านตรงไหนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็วางแผนอย่างดีเลยแต่สุดท้ายมาพลาดข้อที่สามคือไม่ลงมือทำตามแผนที่เราวางไว้มันก็จะผิดพลาดนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปนะครับนะจงเชื่อในความสามารถของเราเชื่อมั่นในตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสอบติดเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้นะครับแล้วพี่หวังว่าความขยันความพยายามความตั้งใจของน้องเนี่ยจะส่งผลให้น้องประสบความสำเร็จสวัสดีครับ